นูนอย่างเดียวเขาบอกว่ากัดตรงกลางมันก่อนอะ ออกมากัดโง่ๆเลย ตีไปแล้วสายฟู่แกะสายแม่งกัดเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
ตกใจวัดอีกแล้วนะ อ่า
ฮะ จะคกอะไรวะ เอ้าปลานี่หว่า
เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยคันมันอ่อน
ตัวปิ้ง เอาวะแกแห้วไอ้สัตว์
แก้ให้ออกยาว
กดเลยจันไม่ถ่ายแล้ว เอาจุ่มจุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อนแม่งแม่งเข้าตาด้วยลูกเอ้ย ไม่รู้นาทีนี้แก้แห้ว หมายแก้แห้ว โอ้ยเหี้ย ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยโอเค
ฮะ
ได้
ไม่ตายเนาะ
ไม่ตาย
ไม่ตายหรอกปล่อยเลยครับ
นี่เหมือนตามันนั่นอยู่แล้วอะ
ฮะ
ตามันบอดอยู่แล้ว
เหรอ
ตาบอดอยู่แล้ว
เหรอ
เออ ตาบอดอยู่แล้ว
อ๋อ ไปลูกไปขอบคุณมาก
ตาบอดอยู่แล้ว ตามตาบอดอยู่แล้ว
อืม
มันถึงได้กัดเหยื่อ
โอเค ได้ยินอย่างนี้ก็สบายใจขึ้น โอ้โหปากแหกเลยควยเฮ้ย
ไอตัวเมื่อกี้แหละ
ตัวนั้นแหละ
มันน่าจะเคยโดนแล้วอ่ะ
อืม
อืมแล้วเราปลดปล่อยตาบอดเลย
<laughs> นึกว่าเกี่ยวต่อ <laughs> ไอ้สัตว์
เกี่ยวปลานี่
นึกว่าเกี่ยวทางไอ้นั่น
แต่สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อ่า
ออกมาเป็นลูกเลยนี่นะ
ไอ้เหี้ย เป็นย้อน โอ้ย
ผมเลยตก
ไม่เท่าไหร่แต่ก็พอได้ตึง
เฮ้ย น่าจะให้ตัวนี้แหละรอบ
เฮ้ยใหญ่กว่านี้รอบก่อนใหญ่กว่านี้เยอะ อ่ะ
โอ้ยโอ้ยอย่าบังลูกเดี๋ยวหัวแตก
เฮ้ยพอได้ตึงหน่อย มาแล้วจ้า
Keeper
ครีมอยู่นั่นอ่ะ gripper หน่อย gripper หน่อย
ทีมอยู่นี่
gripper หน่อย นี่ค่ะ เฮ้
เอาออกเลย
ครีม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 เอาครีม
ไม่ของเขาออกเลย
เอาออกเลยออกเลยออกเลย เขารู้อยู่แล้ว
มีคลิป
อุ้ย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 ระวัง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 เสียวแทน
เฮ้ยเข้าไปนี่เลย
ปลดไปก่อนเลยปลดเบ็ดก่อนเลยพี่ช่างหัวมัน
เข้านี่
หลุดอุ้ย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 
เรื่องที่หาย